สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาพบกับการชงโอเลี้ยงนะคะ ด้วยถุงชงเล็กนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมสีถุงชงมันถึงแบบว่าสีดำขนาดนี้นะคะ คือเราตักผงโอเลี้ยงลงไปนะคะ คือกาแฟโบราณนะคะ ลงไปในถุงชงนี้ประมาณ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ และหลังจากนั้นก็ทำการบีบออกนะคะ บีบออก พอบีบออกเสร็จแล้วนะ ตัวเองดูนะ เราจะใส่เกลือเข้าไปนะคะ เพื่อตัดความหวานและความเข้มนะคะ พอใส่เกลือลงไปเสร็จนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงที่มันเป็นคาราเมลนะคะ ใส่ประมาณ 3 ช้อน 3 ช้อนลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการคนนะคะ คนผสมให้มันเข้ากันนะคะ นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็คนลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็ไปตักน้ำแข็งนะคะ มา อันนี้จะเป็นโอเลี้ยงยกล้อนะคะ โอเลี้ยงยกล้อนะคะ แก้วที่ขายอยู่นะคะ ก็คือแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ขายในราคา 25 บาทนะคะ ราคาไม่แพงนะ ที่ร้านนะคะ เรื่อยๆนะคะ แม่ค้าอาจจะทำช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะจ๊ะ ได้ของอร่อยแน่นอนนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ แล้วเราก็โรยนมนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ปิดฝาแล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือโอเลี้ยงยกล้อเนาะ โอเลี้ยงยกล้อนะจ๊ะทุกคน ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้นะคะ เอาเป็นแบบว่าเป็นอาชีพของเราได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ